อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้จะมานะครับ cast เกม Tiny Busters นะครับ อ่านว่า Tiny หรือ Tiny นะครับ <laughs> ก็อ่านแล้วแต่นะครับ อ่าก็เป็นเกมที่เพิ่งมาใหม่ ผมเห็นมันโฆษณาใน Facebook นะครับ แล้วก็เลยลองกดเข้าโหลดดู ปรากฏว่าเห็นคนดาวน์โหลดไปประมาณแค่ร้อยกว่านะครับ ก็ใหม่จริงๆอ่ะ เพราะมันเพิ่งเปิดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันก่อนว่ามัน work หรือไม่ work ยังไงนะครับ ใครชอบเกมสไตล์นี้ก็ต้องลองไปดูนะครับ โอเคนะครับ ก็เปิดมาเนี่ยก็จะเห็นว่าโอเคอะดีไซน์ค่อนข้างแหวกแนวดีนะ สวยงามดี ลองกดเล่นดูนะครับ Tutorial นะฮะ ก็คือจะมีการสอนก่อนนะครับ ก็อันนี้ถ้าเกิดไม่มั่นใจก็ชัวร์นะครับ ฝึกไว้ก่อน อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับเนื้อเรื่องของเกมนะครับ ก็มีเมืองอยู่ดีๆโดนระเบิด แล้วก็มีกองทัพซอมบี้บุกนะครับ ก็เจอมีด็อกเตอร์ประหลาดๆนะครับ We want you นะครับ ก็คือต้องการเราไปสู้นั่นเองนะฮะโอ้มีกลิ่นอายคล้ายๆกับเอ่อ Plants versus Zombie เลยนะฮะ กลิ่นอายคล้ายๆกัน อ่า อันนี้ก็จะบอกว่า อ๋อ พวกซอมบี้ พวกปีศาจอะไรพวกนี้จะออกมาจากซูเปอร์มาร์เก็ต และนี่คือรถของเรานะครับ ต้องคอย เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คอยกันไม่ให้ศัตรูมันมาทำลายรถเรานะครับ อันนี้ Buster Buster นี่ก็คือเป็น เป็นตัวละครของเรานั่นเองนะครับ ก็จะมีหลายแบบนะครับ และอันนี้ก็จะเป็น Mana Resource นะครับ ก็คือจะเป็นคอสนั่นเอง ถ้าเกิดเรามีครบ เราก็สามารถเลือกตัวละครเหล่านี้ลงไปได้นะครับ ซึ่งแต่ละตัวแน่นอนมันจะมีความสามารถไม่เหมือนกัน เดี๋ยวเราค่อยไปดูรายละเอียดทีหลังเนาะ ส่วนหลอดเลือดอันนี้ก็คือรถบัสของเรานั่นเองนะครับ โดนตีตายก็ over นะครับ ไม่ผ่านด่านนั้นนะครับ minimap อันนี้ก็จะคอยบอกว่ามีซอมบี้มาตรงไหนบ้าง แล้วมีตัวละครเราอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ อันนี้คือจะเป็นของฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะครับ อ่ะ ลองกดต่อดูฮะ choose whatever buster ก็คือเลือกใครก็ได้ที่เราชอบนะครับ แล้วก็วางไว้ตามเลนนะ มีห้าเลนนะฮะ เหมือนคล้ายๆกับ Plants versus Zombie อ่า เดี๋ยวเราลองลากไปดูฮะ อ๋อ จะมีเลนเหมือนกันฮะ มีห้าเลนเหมือนกัน อ่า พอเราวางปุ๊บ ก็จะเดินนั่นเองนะครับ อ่า สามารถเลื่อน minimap นี้ได้ด้วย ก็คือมันก็ไม่ไม่ไม่เชิง อ่า Plants versus Zombie ทีเดียวนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะแบบ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ Defend อ่ะ เออเขาเรียกว่า เออ เป็นแบบกันฐานแล้วเราก็ส่งทหารของเราไปตีฝั่งตรงข้ามอย่างเงี้ย อ่า ลองดูนะฮะ อันนี้ก็ปาระเบิดนะครับ ตัวนี้ขี่อะไรเนี่ย มอเตอร์ไซค์เหรอ มอเตอร์ไซค์แล้วก็ใช้ธนูยิงนะครับ ไหนดูอีกตัวนึง อีกตัวหนึ่ง อีกตัวนี้เป็นธนูธรรมดาไม่ขี่มอเตอร์ไซค์ฮะ มันแตกต่างกันยังไงเนี่ย อ๋อ นี่พอเราฆ่า monster เราก็จะได้คล้ายๆกับ energy ด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมเสริมทัพก่อน มันไม่มีบอกนะฮะว่าตัวไหนเด่นด้านไหน เดี๋ยวอาจจะต้องจบด่านก่อนฮะ ผมเสริมกำลังก่อนนะ ด่านแรกๆก็อย่างเงี้ยฮะเล่นไม่ยากนะครับมันแค่สอนเราว่าเล่นอะไรบ้างนะครับ แต่เกมนี้แปลกอย่างหนึ่งนะคือปกติ cost ของของตัวละครเนี่ยถ้ามันขนาดอ่ามันราคาเท่าไหร่มันจะราคาเท่านั้นไปตลอดแต่เกมนี้ถ้าเกิดเรายิ่งจ้างมันจะยิ่งแพงขึ้นอ่ะ แล้วก็แปลกดีเหมือนกัน อ่ะจบแล้วฮะเพราะว่าซูเปอร์มาร์เก็ตของฝ่ายซอมบี้พังแล้วนะครับ อ่าก็ก็ได้แคมเปญ map มานะครับก็ไปดู อ๋อนี่คือ interface นะครับของ map นั่นเอง นะฮะเดี๋ยวลองดู achievement นะครับลองกดดูก่อน อ๋อมันไม่มีบอกรายละเอียดเพิ่มเติมฮะนี่อะไรเนี่ย อ๋ออันนี้เหมือนกับให้เราไปโจมตีฮะเดี๋ยวผมลองกดตัวอื่นดูก่อน กดกดไม่ได้ฮะเขาบังคับให้เราเล่นตามที่เขาสอนไปก่อนนะมันเดี๋ยวค่อยกลับมาดูใหม่เนาะ โอเค stage สองฮะ ก็รูปร่างก็จะเหมือนเดิม มีดอกซากุระซากุระด้วยนะฮะพื้นแตก เปิดก่อนเลยแล้วกัน สังเกตนะฮะว่ามันไม่ใช่เป็นแค่ซอมบี้นะจะมีผีด้วยนะไม่ใช่เป็นนี่มูนักใช่ไหมเนี่ยผีจีนนะฮะผีญี่ปุ่นก็มี นะก็เป็นพวก ผีนั่นแหละนะ แต่ว่าไม่ได้ผีน่ากลัวนะฮะผีค่อนข้างน่ารักนะครับ โอเคนะฮะมี skeleton ด้วยฮะ ว่าแต่มันจะไม่บอกจริงเหรอว่าว่าแต่ละตัวมันมีความสามารถอะไรเด่นอะไรถ้าที่ผมดูเนี่ยมันจะโจมตีระยะกลางเหมือนกัน แล้วแล้วความเร็วในการโจมตีก็พอๆกัน การเดินก็พอๆกัน เออผมก็เริ่มชักงงแล้วฮะว่ามันมีอะไรแตกต่างกับแตกต่างกันในสามตัวเนี่ย เสริมทับก่อนฮะ อืมก็เล่นเพลินเนี่ยภาพก็ค่อนข้างสวย ก็เพลินๆดี หลังๆมันยากเกมพวกนี้ผมว่านะต้องอัปเกรดให้ดีต้องวางตัวละครให้ถูกอะไรพวกนี้เกมแนวเนี้ย อืม เดี้ยงหมดแล้วครับ ก็ถือว่า ก็เป็นเกมที่เล่นเพลินดีนะก็ ถึงจะไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะความแตกต่างของของเกมอาจจะไม่ได้เยอะมากเหมือนกับเอาเกม สองสาม สไตล์เนี่ยมาผสมผสานกันนะครับ แต่ข้อดีของเขาก็คือว่าภาพโอเคอะสวย และระบบแบบนี้ไม่ค่อยมีใครทำเท่าไหร่ก็เหมือนกับเขาเอา mix เอาระบบจาก สองสาม เกมเนี่ยมา mix กันนะครับก็เล่นเพลินๆดีครับ อันนี้ได้ฮีโร่ตัวใหม่ฮะ เดี๋ยวค่อยไปดูรายละเอียด อันนี้ครับ มีบอกแล้วครับว่าแต่ละคนเป็นไงบ้าง อ่ะอย่างนักธนูนะครับ ก็โจมตีสามสอง นะครับอ่ะเท่ากันเลยสามสอง สามสอง นะครับ ถ้าเป็นตัวนี้จะเบาสุดนะครับ เอช พี อ๋อ ก็คือเป็นเลือดนั่นเองนะครับ ไอ้ range นี่ก็คือจะเป็นระยะการโจมตีนะ speed speed นี่ผมไม่แน่ใจว่าเป็น attack speed หรือว่าความเร็วในการเดินอะ walk speed คือไม่รู้ไง <laughs> เพราะว่าถ้าที่ผมสังเกตตัวละครมันก็เดินเท่ากันนะ โจมตีก็ใช้เวลาใกล้ๆกันนะ ไม่ไม่รู้เหมือนกันอะเดี๋ยวลองดูแล้วกัน อันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นแต่ละตัวนะฮะ อันนี้ก็จะมีเป็นการสั่งซื้อด้วยฮะ อ๋อ ไม่ใช่ซื้อฮะ เป็นการอัปเกรดฮะ อัปเกรด เดี๋ยวสิ มันจะไม่บอกอะไรหรอว่ามีอะไรดีขึ้น มันไม่บอกฮะว่าอะไรดี อ๋อ ไม่ไม่ใช่อัปเกรดฮะโทษทีมันเหมือนกับ เหมือนกับเป็นตัวละครใหม่อ่ะ เดี๋ยวลองดู อ่า อันนี้ก็จะเป็นเลือกเหมือนเลือกปาร์ตี้นะครับ แล้วก็เพื่อที่จะ evolution นะครับ อ๋อ แสดงว่าพวกฮีโร่เนี่ยมันก็จะเราสามารถซื้อได้เรื่อยๆ แล้วก็เอาสามตัวเนี่ย มา craft นั่นเอง ก็คือเอาตัวละครสามตัวเนี่ยมารวมกันนะครับ ก็จะได้ตัวขุนพลที่มันดีขึ้น เห็นไหมก็เป็นเกรดสีฟ้าแล้ว เมื่อกี้รู้สึกจะเป็นเกรดสีเขียวหรืออะไรอย่างงี้ นะครับ เห็นไหมอ๋อ เป็นเกรดสีขาวนะครับ แสดงว่าตัวนี้ก็ โหดกว่านะครับ โหดกว่าสีขาว เพราะว่าได้มาจากการ craft นั่นเอง อ่า เพราะนั้นก็ที่แตกต่างจากเกมแนวนี้ก็คือเนี่ยเรื่องของระบบ craft นะครับ ซึ่งไม่เหมือนชาวบ้านเขา โอเค จบการสอนหรือยังเอ่ย จะได้ไป survey อย่างอื่นบ้าง อ่ะ น่าจบแล้วนะ นี่ achievement ฮะ ก็จะมีการบอกว่า ทำอะไรบ้างนะ อย่างเช่นเนี้ยก็จะ ผ่านครบ สิบ ด่านก็จะได้ achievement นี้ นี่ค่า enemy สองร้อย ตัวนะครับ ก็ลองมาดูนะ ก็มี achievement ให้ทำขำๆ อันนี้คือน่าจะเป็นเพื่อนนะ อ่า เพื่อนนะครับ ต้องล็อกอินผ่าน Facebook อีกแล้วฮะ เพราะนั้นอันนี้ผมขอข้ามนะ Give request โอเคฮะ ต้องผ่าน Facebook หมดเลยนะครับ อ่า อันนี้เป็นเวลา energy ก็คือเท่าถ้าที่ผมดูเนี่ย ก็จะมี ห้า หลอด เราเล่นได้ ห้า ด่าน นะครับ ก็ตามเวลาที่มันกำหนดก็จะเพิ่ม energy เข้าไป นะครับ อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้กลับมาหน้าเมนูฮะ ก็มาถึงก็จะได้ daily login เลย ก็คือได้รางวัลประจำวัน นะครับ อืม อันนี้คือจะเป็นหน้าหน้าหน้าหลักเนาะ เดี๋ยวเรากลับไปหน้าหน้าแผนที่ก่อน Med Town Med Town มี อันนี้อะไร Nin De Nin Desert มาอ่าน Desert ก็ไม่ได้ Desert เออ ถูกแล้ว ถูกแล้ว <laughs> Desert นะ ถ้า Desert นั้นมันเป็น เป็นขนมหวานฮะ ก็คือ map ตอนนี้น่าจะมีแค่สองด่านนะตอนเนี้ย เฮ้ย แต่ด่านเขาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ดูดิ โอ้โห ให้ตายเหอะ ผมนึกว่าเล่นขำๆนะเนี่ย มันไม่ขำซะแล้ว แค่ map เดียวก็แปดสิบ แปดสิบด่านเข้าไปแล้วเนี่ย เมื่อไหร่จะจบเนี่ย แปดสิบด่านครับโอ้โห เป็นเกมที่วางแผนไว้ค่อนข้างไกลมากนะโอเคกลับไปที่เมนูใหม่ฮะ อันนี้ก็ ระบบพาเราผ่านไปแล้วนะครับก็คือการซื้อตัวละครนะครับ ก็จะมีตัวละครที่เราซื้อนะ อันนี้ก็จะสามารถเอาไปคราฟได้นะครับ ก็คืออย่างเกมนี้ก็จะมีแบ่งเป็นสามประเภทนะที่ผมเห็นเนี่ยก็คือเป็นเดินเดินเท้านะเดินเท้าก็จะมี เอ่อ อะไรเนี่ย ระยะกับความเร็วอ่ะค่อนข้างค่อนข้างดีหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะเพราะอันนี้มันดูที่ตัวละคร ก็คือตรงเอ่อแล้วอันนี้อันนี้เดี๋ยวดูนี้ก่อน อันนี้อ๋อจะบวกระยะแล้วก็บวก speed นะครับ อ๋อผมเข้าใจแล้วก็คืออันนี้จะเป็นระบบการ craft ที่ ที่ ที่จะเอาคุณสมบัติของของแต่ละส่วนเนี่ยตามอาชีพเนี่ยไปผสมให้ได้ตัวใหม่ แบบเนี้ยนะครับก็เดี๋ยวลองมาเล่นกันดูนะฮะลองมาผสมดูใครมีสูตรเจ๋งๆก็อย่าลืมมาแชร์กันนะ อันนี้ก็จะเป็นอันอัปเกรดบัสนะฮะ ก็จะเพิ่ม Max เอช พี นะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอะไรเนี่ย Mana Recovery นี้ทุกๆหกสิบนาที Mana Recovery ได้ Mana คืออะไรฮะ มันไม่ได้บอกด้วยสิปกติผมนึกว่าเป็น Energy เนี่ย อันนี้มันยังไม่บอกอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะต้องใช้ cash ด้วย ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมลองเลยก็ได้เพราะอันนี้เป็น ไอ ดี ที่ผมเอาไว้ cash อย่างเดียว <laughs> ลองดู เออมันก็ไม่เห็นมีอะไร แตกต่างเลยนี่หว่าไม่เป็นไรมันอาจจะไปแตกต่างส่วนอื่นฮะเดี๋ยวลองดู อันนี้ก็เพิ่ม เอช พี ของบัสนะฮะก็จะเป็น สามพันห้าร้อย Unlock นะฮะใช้เท่าไหร่ ต้องใช้ สองพัน นะในการ Unlock โอเคก็จะเลือกขุนพลลงได้สี่ สี่คนนะครับอันนี้สุดท้ายอ๋อกดไปแล้วเมื่อกี้ ก็โดยรวมนะครับเกมนี้ก็จะมีระบบ ไม่ไม่ไม่วุ่นวายมากนักนะฮะก็คือมีซื้อขุนพล มีการ craft ขุนพลแต่ตอน craft นี่อาจจะต้องอดูนิดนึง นะครับเพราะมันจะมีบอกอยู่ว่าแต่ละอาชีพนะครับ เช่นเดินเท้า ขี่จักรยานหรือว่า jetpack อ่ะมันก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันก็ลองดูนิดนึง นะครับโอเคลองลุยต่อเผื่อมันจะมีระบบอื่นโผล่ขึ้นมานะครับลองลุยด่านสามดู ได้กลิ่นอายของ Plants versus. Zombie จริงๆนะฮะเนี่ยหรือว่าเป็นผู้พัฒนาเดียวกันก็ไม่รู้ผมดูตัวที่ craft มาก่อนว่าจะเทพขึ้นขนาดไหน เอาแล้วผีดันเกิดข้างบนนะโอ้ซวยเลยไม่เป็นไร อ่า speed น่าจะเป็นเรื่องของ การโจมตีมั้งเนี่ยเพราะผมเห็นมันเดินอัตราความเร็วในการเดินมันเท่ากันไงน่าจะเป็น speed ของการโจมตี นะครับถ้าเกิดผิดขออภัยนะฮะเพราะผม ผมไม่ได้เขาเรียกอะไรไม่ได้รู้ลึกอะก็คือเพิ่งมาเล่นเหมือนกัน แล้วก็สังเกตด้วยตาเปล่านะครับ มันก็เริ่มโหดขึ้นแล้วเนอะมันส่งผีมาค่อนข้างเยอะ ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวผมสังเกตดูก่อน ว่ามัน speed ของมันคืออะไร ถ้าถ้าสองตัวนี้เดินไม่เท่ากันแสดงว่าเป็นความเร็ว เออจริงเลยฮะไอ้สกูตเตอร์มันเร็วกว่าหน่อยนึง นี่แค่ด่านสามนะครับก็เริ่มรู้สึกว่าเหนื่อยแล้วเหมือนกัน ถ้าด่านแปดสิบจะเป็นไงท่านผู้ชมลองคิดเอาเองแล้วกันนะครับ <laughs> โอเคก็ ครับสนุกดีเหมือนกันนะเนี่ยเล่นๆไปเนี่ยขำๆก็สนุกดี ปล่อยไปปล่อยไปลุยนะซอมบี้ก็จะมีเยอะขึ้นอะไรมากขึ้นนะตามด่านนั่นแหละโอเคจบด่านสาม ก็ถือว่าเป็นเกมที่ไม่ไม่ยากไม่ง่ายเกินไปเนาะ ก็เล่นได้นะครับ มีแถม cash ด้วยฮะ ก็ดีเหมือนกันนะ แถม cash ทุกด่านก็ดีจะได้ไม่ต้องไปกระเสือกกระสนในการเติมเงินนะครับ อ่ามาดู rate ของการเติมเงินบ้างพูดถึงเรื่องเติมเงิน อ่า ศูนย์จุดเก้าเก้า เหรียญได้ ห้าพัน นะครับเหรียญทองในเกมนะครับได้ ยี่สิบห้า เงิน cash นะฮะ อันนี้ก็ ความคุ้มค่า ไม่มีฮะ ศูนย์จุดเก้าเก้า คูณสองได้ หนึ่งจุดเก้าแปด ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นซื้ออย่างนี้รู้สึกจะคุ้มกว่าถ้าคุณถ้าคุณซื้อสองแพ็กเกจนี้นะอันบนมันถูกกว่าเออ ก็แปลกดีเหมือนกันทำไมคิดอย่างนี้ ข้างล่างนะอันอันนี้จะมีโบนัสบอกอันนี้ก็คือเป็นห้าเหรียญห้าเหรียญนี้หนึ่งร้อยห้าสิบก็จะบวกยี่สิบห้าเพราะนั้นอันนี้ก็คุ้มกว่าแล้วล่ะ คุ้มกว่าแล้วล่ะ เออตลกดีไง จริงๆอันนี้น่าจะเป็นห้าสิบห้าหรือหกสิบนะราคาเนี้ย ถูกป่ะเอออันนี้ก็ไม่รู้อ่ะอาจจะเป็นการตลาดของเขาก็ได้ เอาเมื่อกี้เห็นแบบแบบ free coin อันนี้ก็น่าจะเหมือนกับระบบเกม หลายๆเกมก็คือ ประมาณว่ากดเสร็จปุ๊บมันก็จะให้เราไปกดไลค์หรือให้เราไปโหลดเกมอื่นมาเล่นแล้วมันก็จะแจกของเราอะไรแบบนั้นอ่ะ อ่าอันนี้ก็ลอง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 กดดูแล้วกันนะฮะ โอเคนะครับสำหรับระบบเกมนะครับก็เบื้องต้นนะอันนี้ก็คือเป็นเบื้องต้นก็จะมีเพียงเท่านี้ นะครับเพราะว่าผมคงไม่ไม่ cast ไปจนถึงแปดสิบด่านหรอก นะฮะ ก็คงจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่จะมาเล่นก็นะครับลองโหลดดูนะเป็นเกมแนว Defense นะครับที่ค่อนข้างแปลกแหวกแนวเพราะเอาหลายๆระบบเนี่ยมาผสมกันจากหลายๆเกม สองสาม เกมผมเห็นเนี่ย Plant versus. Zombie เงี้ย นะครับเกม Defense เงี้ยนะครับเขาก็จะเอามาผสมผสานกันนะที่ที่พิสดารกว่าชาวบ้านเขาเลยคือมีระบบ craft นะครับ craft ตัวละครนะครับก็จะทำให้การการเล่นเนี่ยมันหลากหลายขึ้นเพราะเราจะไม่รู้ว่าพอเราไป craft ตัวละครเสร็จแล้วเนี่ยเราจะได้ แบบอาชีพแบบไหนมานะครับว่าจะเป็นเดินเท้าเป็นสกูตเตอร์หรือว่าเป็น jetpack อะไรอันนี้ก็จะไม่รู้เหมือนกันนะเพราะนั้นนี่คือจะเป็นจุดเด่นของเกมนี้ นะครับแล้วก็หวังว่านะครับคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะสำหรับคนที่กำลังตัดสินใจหาเกมน่ารักน่ารักไม่เครียดเล่น นะครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ครับโชคดีครับ